สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาลงเลขเด่น ปักหลักสิบบนนะครับ ระยะยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดงวดรวดนะครับ จำนวนห้าสูตร ซึ่งเป็นสูตรที่เดินต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับทั้งห้าสูตรนะครับ ก็คือได้เลขสองเป็นเลขหลักสิบบนนะครับ ก่อนอื่นก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ก่อนอื่นก็เดี๋ยวมาดูเลขเด่นร้อยหน่วยกันก่อนนะครับที่ผมลงไปให้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ พอดีมีแก้ไขนิดหน่อยครับ เลขหลักเด่นร้อยหน่วยระยะยาวนะ สถิติอะไรก็เดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้นะครับผมทำแล้ว กดติดตามแล้วไปกดเลือกชมดูนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวมาแก้ ผลบวกก่อนนะครับผลบวกบวกผิดอยู่ สูตรที่หนึ่งบวกผิดกับสูตรที่สามนะครับ บวกใหม่เลยนะ สองกับแปดได้ศูนย์ สองกับสองได้สี่ สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับห้าได้ศูนย์ ศูนย์กับสี่ได้สี่ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับเก้าได้สามเอาใหม่นะ สองกับหกได้แปด เอ้ยสองกับแปดได้ศูนย์ สองกับสองได้สี่ สี่กับหนึ่งได้ห้า ห้ากับห้าได้ศูนย์ อันนี้ได้ศูนย์ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกเก้านะครับได้เจ็ด ผิดนะครับเป็นเลขสามจริงๆมันคือเลขเจ็ดนะ ก็คือเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ อ่า แล้วก็บวกหนึ่ง หนึ่ง สอง อ่าจากนั้นบวกสองนะครับ อ่า เป็นเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่นะ ขีดค่าตรงนี้เลยนะอย่าไม่ต้องลบไปเสียเวลาอีก เข้าใจตรงกัน เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่นะ เป็นเลขเด่นร้อยหน่วยครับ ส่วนสูตรที่สองเนี่ยถูกต้องแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งสองกับสองได้สี่ สี่กับแปดได้สอง สองกับศูนย์ได้สอง สองกับสองได้สี่ สี่กับหกได้ศูนย์ สองกับสี่ได้หก หกกับเจ็ดได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หกนะครับถูกแล้ว อ่าสูตรนี้ก็ผิดนะสองกับหก สองหกได้แปดแปดกับแปดได้หกหกกับแปดได้สี่ สี่กับสามได้เจ็ดเจ็ดกับแปดได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้าเก้ากับสี่ได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดได้สี่สี่บวกห้าได้เก้าครับได้เก้า อีกรอบนะ สองหกได้แปดแปดกับแปดได้หก หกกับแปดได้สี่สี่กับสามได้เจ็ดเจ็ดกับแปดได้ห้าห้ากับสี่ได้เก้าเก้ากับสี่ได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดได้สี่สี่บวกห้าได้เก้านะ อ่า เก้าบวกหกได้ห้า ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด อ่ะ การทิ้งเลยนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูชนกันนะครับ หลักร้อยหน่วยชนกัน ที่เลขอะไร มากสุด อ่าเลขเจ็ดนะ อันนี้เราไปดูย้อนหลังได้นะผมอธิบายไปให้แล้วแค่ผมบวกผลผิดแค่นั้นเอง สถิติอะไรต่างๆแล้วก็ตัวชน ศูนย์สองสูตรนะ หนึ่ง สอง สี่อ่ะเจ็ดตัวเดียวนะครับที่เป็นเลขสามสูตร ถัดมาก็จะเป็นเลขศูนย์นะ สองสูตร อ่าศูนย์สองสูตรหนึ่ง สอง สองด้วย ก็คือสอง แล้วก็สี่นะ อ่า จนที่เจ็ดศูนย์สองนะ จนที่ เจ็ดศูนย์สอง อ่าเดี๋ยว เลขหกด้วย เลขแปดด้วย อ่าหกกับแปด เอางี้กว่า โอเคสูตรนี้จนครบเลย อ่า อ่า สรุปว่าก็คือสูตรที่สองนะครับ ชนกันมากที่สุดนะครับก็มีโอกาสที่จะเดินนะครับปกติก็เดินมาตลอดอยู่แล้วเด่นร้อยหน่วยเนี่ยนะ สิบเก้างวดเจ็ดสิบสี่งวดหกสิบเก้างวดก็คือจะเป็นสูตรที่สองนะ รายละเอียดให้ไปเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ ตามนี้นะ หกเจ็ดแปดศูนย์สอง อ่ามาที่ร้อยหน่วยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเด่นสิบบนกันนะครับที่เดินต่อเนื่องกันมาจากงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็ชนกันเลขสองได้เลขสองมาแล้วฮะ มาดูงวดนี้กันเลย อ่าโอเคนะวิธีการทำก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ อ่า หลักร้อยสองครั้ง หลักหน่วยสองครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองสองครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วย ท้ายที่สองสองครั้งบวกหกค่าคงที่ หกกับสองได้แปดแปดกับสามได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับศูนย์ได้สองสองกับสองได้สี่สี่กับสี่ได้แปดแปดกับหนึ่งได้เก้าเก้ากับหกได้ห้าห้ากับหกได้หนึ่งนะ จากนั้นบวกหนึ่งมาหกครั้งนะครับ ตัวหลังสุดก็บวกสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ได้สี่หลักสิบนะครับงวดที่แล้วก็ได้เลขสองนะ เป็นสูตรที่ลงต่อเนื่องกันมานะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักหน่วยสองครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่เก้าคงที่ สามกับหกได้เก้าเก้ากับเจ็ดได้หกหกกับสองได้แปดแปดกับสองได้ศูนย์ หนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับหนึ่งได้สามสามกับสองได้ห้าห้ากับสองได้เจ็ดเจ็ดกับสองได้เก้าเก้ากับแปดได้เจ็ดเจ็ดกับสี่ได้หนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็บวกแบบเรียงตัวไปเลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ให้ศูนย์สี่หนึ่งนะครับออกเลขสี่หลักสิบเลขหกครับ อ่ะวันล่าสุดก็ได้เลขสองนะครับที่ลงไป ต่อมาสูตรที่สามนะ น่าจะตลายแล้วนะ สูตรที่สามใช้หลักหมื่นสามครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักหน่วยสี่ครั้งหลักหน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่สอง หนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบท้ายที่สองสองครั้ง แปดกับสามได้หนึ่งหนึ่งกับสี่ได้ห้าห้ากับหนึ่งได้หกหกกับสามได้เก้าเก้ากับสองได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับสองได้สี่สี่กับหนึ่งได้ห้าห้ากับสองได้เจ็ด ได้เจ็ดนะครับบวกหนึ่งสามครั้งเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับบวกสอง ได้สองจากนั้นบวกหนึ่งสี่ครั้งนะครับสามสี่ก็ได้เลขศูนย์นะครับก็ได้เลขสี่นะ ต่อมาได้เลขหกก็เหมือนกันนะครับก็คือว่าที่ผ่านมาก็ได้เลขสองนะ ถัดมาสูตรที่สี่นะ สูตรที่สี่ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองห้าครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองสองครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองสามครั้ง สามหกได้เก้าเก้ากับเจ็ดได้หกหกกับสามได้เก้าเก้ากับศูนย์ได้เก้าเก้ากับหนึ่งได้ศูนย์หนึ่งกับสองได้สามสามกับสี่ได้เจ็ดนะ จากนั้นหมดหนึ่งกับสี่อ่าสามครั้งนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วก็บวกสองสองสามสี่ห้าหกนะครับได้สี่นะครับสูตรพวกนี้ลงมาหลายงวดแล้วนะ อ่างวดที่แล้วก็ได้เลขสองครับ อ่าถูกต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วครับทั้งสี่สูตรนะ อ่า ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่ห้ากัน สูตรที่ห้าผมเพิ่งลงงวดที่แล้วนะสูตรที่ห้าเนี่ย อ่าลงมาเสริมสูตรที่ห้าของหลักสิบที่หลุดไปครั้งก่อนนั่นนะครับ เดินมานานนะ อ่ะ สูตรที่ห้างวดที่แล้วก็ลงไปก็หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามก็ได้เลขสองนะครับ ก็เดินมาต่อเนื่องมาแปดสิบงวดนะครับประมาณนี้ใช้วิธีการทำก็ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้ง หลักสิบท้ายสองตัวสามครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองแปดครั้งบวกหกค่าคงที่นะ สองกับศูนย์ได้สองสองกับห้าได้เจ็ดเจ็ดกับเก้าได้หกหกกับแปดได้สี่สี่กับแปดได้สองสองกับสี่ได้หกหกกับหกได้สองสองกับหกได้แปดนะ แปดบวกหนึ่งได้เก้าเก้าบวกสามได้สองสองบวกหนึ่งได้สามสามบวกหนึ่งได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับส่วนนี้เจ็ดตัวนะครับ แปดเก้าสองสามสี่ห้าหกนะครับได้เลขเก้านะครับที่ผ่านมาก็ได้เลขสองนะ เจ็ดตัวส่วนหนึ่งเป็นบางสุด อ่างวดที่แล้วนะงวดที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือนี่เลยนะ ใกล้ๆนะ นะ อ่าสูตรที่หนึ่งนะฮะ สูตรที่หนึ่งก็คือได้เลขอ่าสองนะ อ่าเมื่อกี้ให้ดูไปแล้วสถิตินะ นี่งวดที่ผ่านมาที่ลงไปนะนี่สูตรที่สาม อ่าสูตรที่สี่ สูตรที่ห้านะครับเจ็ดตัว นะชนเด่นห้าสูตรนะครับก็นี่เลย นะ ก็คือเลขสองนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อทั้งห้าสูตรนี้เลย นะครับ ชนกันสี่ตัววันที่แล้ววันนี้จะชนกี่ตัวเดี๋ยวดูกันถ้าชนกันเยอะเดี๋ยวผมจะเอาหลักสิบเพิ่มมาอีก อ่ะ อ่ะโอเคนะ เราบวกกันเลย อ่ะ ผลลัพธ์ยังไม่เขียนเลยเนี่ยศูนย์ แปด สองสองสี่ เจ็ดสองสิบสี่สองสองสี่ เจ็ดสองสิบสี่ สี่สามสิบสอง เจ็ดสองสิบสี่ หกสองสิบสอง ห้าสองศูนย์ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด หกสามสิบแปด สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าสองศูนย์ แปดสี่สามหก แปดสามยี่สิบสี่ อ่ะโอเคนะ เอ้ยแปดสี่สามสองไปสามหกเฉยเลย อ่ะบวกกันเลยนะ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับสี่ได้เก้า เก้ากับแปดได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับหกได้สาม ตัวแรกบวกหนึ่งได้สี่นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สอง อ่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง นะครับ ต่อมาสูตรที่สองเลย สองกับหกได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับแปดได้หก หกกับห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับสองได้ศูนย์ เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า อีกทีนะ ได้ห้า สองหกได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับแปดได้หก หกกับห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับสี่ได้แปด แปดกับสองได้ศูนย์ เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า อ่า สูตรนี้แบบเรียงตัวเลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สามเลยนะ แปดกับสองได้ศูนย์ แปดกับห้าได้สาม สามกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับสองได้สี่นะครับ แปดกับสองได้ศูนย์ แปดกับห้าได้สาม สามกับสี่ได้เจ็ด เจ็ดกับศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับสี่ได้สอง สองกับสองได้สี่ นะครับ ได้สี่นะ สี่บวกหนึ่งสามครั้ง ห้า หก เจ็ดบวกสองได้เก้า จากนั้นบวกหนึ่งสี่ครั้ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ต่อมาสูตรที่สี่ สองหกได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับสอง สี่กับสองได้หก หก กับศูนย์ได้หก ได้หกนะ สองกับหกได้แปด แปดกับหกได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับสองได้หก หกกับศูนย์ได้หกเหมือนเดิมนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ถัดมาสูตรที่ห้านะครับสองหกได้แปด สองหกได้แปดแปดกับหกได้สี่สี่กับสองได้หกหกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับห้าได้เก้าเก้ากับสองได้หนึ่งหนึ่งกับหกได้เจ็ด อีกรอบนะเมื่อกี้ได้เจ็ด สองหกได้แปดแปดกับหกได้สี่สี่กับสองได้หก หกกับสี่ได้ศูนย์ สี่กับห้าได้เก้า เก้ากับสองได้หนึ่งหนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกสามได้หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ครบแล้วนะครับทั้งห้าสุดเดี๋ยวตัวชนมาดูกันชนเลขอะไร เลขสามนะครับชนกัน ห้าสูตร เลขสี่สูตรนี้ไม่มีนะ เลขห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขหกหนึ่งสองสาม สี่ สูตรนี้ไม่มีนะเลขหก เลขเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า เลขแปดหนึ่งสองสูตรนี้ไม่มีนะ เลขเก้าหนึ่งสองสาม สี่สูตรนี้ไม่มีนะเลขศูนย์หนึ่งสองสามสูตรนี้ไม่มีนะเลขสองหนึ่งสองสามสี่ห้า วันที่แล้วชนกันสี่ตัว วันนี้ก็ชนกันสี่ตัว ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อย ชนที่สามห้าเจ็ดสองนะครับ ก็คือสองสามห้าเจ็ดนะ สองสามห้าเจ็ด อ่า เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปดูหลักหน่วยบนกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยลงมาให้ แล้วก็หลักร้อยนะครับ โอเคนะครับคลิปเดียวนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับนำไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ